ไม่เป็นไรครับก้าวเดินไปเรื่อยๆครับเดินให้ไวนิดนึง คุณฝนเดินช้านิดนึงโอ้โหเดินให้ไวหน่อย ไม่
โตมามีอะไร ใช่ใช่ ใช้ที่ของ
เดินสามก้าวแล้วหยุดนะ เดินสามก้าวแล้วหยุด โอเค นับหนึ่งนับสองนับสามเดินหนึ่งสองสามหยุด
ปวดว่าจะต้องซื้อของ
สามก้าวแล้วหยุดครับ เดินหนึ่ง สองสามหยุด ครับ ใจเย็นๆนะลูกโอเค ขออีกทีครับ หนึ่งสองสามหยุด ดีครับดีครับ เดี๋ยวนะครับเขากำลังจะเริ่มเรียนรู้ หนูเดินให้คุณฝนมา เดินหนึ่งสองสามเดิน
เดิน เดินไปเดิน
หนึ่งสองสามหยุด ตรงนี้ลูกตรงนี้จับสายให้สั้นนิดนึง ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรียนแยกมาใหม่ครับโอเคโอเค มา โอเคโอเคอ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจเก่งมากเก่งมาก
บังคับจิตใจ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ถ่ายให้ทัน จะ จับเดี๋ยวคุยกันมาเลยเดี๋ยวนะครับขอเวลาสัก2 นาที ดีมากดีมากงดงาม เดี๋ยวขอหยุด
ไม่ยอมเลยเหงื่อตกเลย
เออ
เดาถูกเลย
หยุด ดีมาก
เก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้วลูก
หนึ่งสองสามเดิน นั่งครับ นั่ง ดีมาก หนึ่งสองสาม มาเดินมาแล้ว ดีมากเยอะ เก่งมากดี ดีมากดีมากดีหนูน่ารักมากเลย
เอาใหม่เอาใหม่แล้วทำไมฝนจูงแล้วเขาไม่ยอมล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะพามาฝึกทุกตัวเลย
แล้วปกติเขาดื้อไหม
ก็ดื้อเหมือนกันค่ะก็พอลงจากรถมาก็วิ่งไป2
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวดื้อ
กิโลเลยวิ่งออกจากที่นี่อะค่ะต้องขี่จักรยานวิ่งไปตาม
อ๋อ
ดื้อค่ะก็บอกให้เอาตัวที่ดื้อที่สุดมาแล้วเขาเป็นแบบ hyper อะค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะได้มีโอกาสพา สุนัขนะคะคือน้องอายจังนะคะมาฝึกด้วยเพราะว่าไม่เคยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยใช้สายจูงเลยนะคะแล้วก็เขาจะค่อนข้างที่จะ ไม่เชื่อฟังคำสั่งแล้วก็จะชอบวิ่งเตลิดเปิดเปิงก็เลยพามาฝึกซึ่งครูฝึกได้บอกอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยปฏิบัติต่อเขาเลยนะคะแล้วก็เป็นการ เลี้ยงที่ผิดเป็นการปฏิบัติที่ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็จะมีการบ้านที่จะต้องสอนเขาต่อเพราะว่า มันต้องใช้ระยะเวลาสักช่วงหนึ่งค่ะในการฝึก
ฝนคิดว่ามันยากไหมการฝึกสุนัข
ค่อนข้างถ้าถามว่ายากไหมไม่ยากค่ะแต่ว่ามันต้องเราจะต้องมีความอดทน
อ๋อ
อย่างสูงกับเขาเพราะว่าเขาก็เหมือนเด็กอะไรเงี้ยค่ะต้องใช้ความอดทนมากๆแล้วก็ต้อง ใช้ความรักเลยในการสอนเขาคือจะหงุดหงิดหรือว่าอารมณ์เสียอะไรเงี้ยไม่ได้เลยแล้วก็จะไปเร่งรัดเขาให้เขาทำตามที่เรา สั่งคำสั่งที่เราได้แบบ บอกเขาอะไรเงี้ยค่ะจะไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ายากไหมโดยวิธีการเนี่ยไม่ยากแต่ เราต้องใจเย็นเราจะต้องใช้เวลาค่ะ
ที่บ้านมีสุนัขอยู่กี่ตัวครับ
ที่บ้านมีอยู่10 ตัวค่ะแล้วก็เหมือนกันประมาณนี้ค่ะพอเปิดออกนอกบ้านก็จะวิ่งกระเจิดกระเจิงเลยนะคะซึ่งกลับไปเดี๋ยวจะต้องไปซื้อสายจูงให้ครบทั้ง10 ตัวเลยแล้วก็อาจจะต้องพา จูงพาฝึกอะค่ะให้เหมือนกับที่ครูฝึกสอนนะคะ